งามลุ้นฟ้าใสจะมาประกวดต่อจริงหรือไม่ เล่นเอาแฟนๆนางงามตอนนี้ลุ้นกันสุดขีดเลยนะคะว่าฟ้าใสปวีณสุดาโนอินมิสยูนิเวิร์สไทยแลนด์2019 จะมาประกวดต่อจริงหรือไม่ เพราะว่าล่าสุดนะคะในงานแถลงข่าวมิสแกรนด์ไทยแลนด์ 2023 ซึ่งเป็นการแถลงข่าวข้ามปีกันเลยทีเดียวนะคะสำหรับกองประกวดมิสแกรนด์ไทยแลนด์ซึ่งล่าสุดฟ้าใสก็ได้ไปร่วมงานแถลงข่าวและพี่เอสก็ได้เปิดตัวเป็น PD มิสแกรนด์ปทุมธานีแล้วเป็นที่เรียบร้อยนะคะซึ่งงานนี้พี่เอสเองก็ได้มีการชักชวนแล้วก็บิวฟ้าใสว่าสรุปแบบฟ้าใสอยากลงประกวดต่อไหมอะไรไหมถ้าอยากรู้ว่าฟ้าใสจะลงประกวดต่อหรือไม่เดี๋ยวฟังฟ้าใสในคลิปสัมภาษณ์นี้กันเลยค่ะ
คะรับรางวัลอะไรเอ่ย
อ๋อวันนี้ฟ้าใสก็มารับรางวัลนะคะ จริงๆจะบอกว่าชื่อยาวมากขอบอกว่าจำชื่อเต็มไม่ได้ แต่ว่าจะเป็นในสายของนักแสดงทำดีต่อสังคมอะไรประมาณนี้ค่ะ
รู้สึกยังไงบ้างคะได้รับรางวัลอีกแล้ว
รู้สึกดีใจค่ะว่าเหมือนพอเรามีผลงานในด้านของวงการบันเทิงอะค่ะเราก็จะได้รับรางวัลที่เห็นถึงความสามารถของเรา แล้วก็ความทุ่มเทของเรา แล้วก็เห็นถึงหลาย ๆ ด้านต่อไปด้วยค่ะ
ค่ะฟ้าใสมาถามถึงกระแสสักนิดนึงสรุปมีแฟนยังไงจ๊ะลงไม่ลงอะไรยังไงเอ่ย
ไม่จริงๆจะบอกว่าเนี่ยเดี๋ยวสัปดาห์นี้จะมีประชุมเหลืออีก2ที่ค่ะ ซึ่งเราจะสามารถสรุปได้จริงๆก็เมื่อเสาร์อาทิตย์หน้าค่ะ ใช่
อันนี้ทำไมถึงอยู่ดีตัดสินใจแบบว่าเหมือนอยากจะมาลงสมัครประกวดมิสแกรนด์แล้ว
ไม่จริงๆจะบอกว่าก่อนหน้านี้ต้องยอมรับว่าเหมือนเราก็นึกว่าเราแบบที่สุดแล้วในการประกวดจริงไหมคะ
ค่ะ
แล้วก่อนหน้านี้เวลาที่มีใครมาถามว่าจะลงแกรนด์ไหมหนูก็ตอบไปแบบไม่ลงค่ะว่าแบบในใจอะคือ0%จริงๆเพราะว่าที่สุดของเราก็คือณ
อ่า
moment นั้นจริงไหมคะแต่ว่าพอเราได้มีโอกาสร่วมงานกับพี่เอสที่พี่เอสไป ในงานของ PD จังหวัดใช่ไหมคะแล้วฟ้าใสก็ไปเดินด้วย ก็จะมี story ของมาริมาที่แบบว่าลงแล้วก็จะมีเสียงของบอสค่ะพี่ณวัฒน์ที่แบบว่าถ้าจะขนาดนี้ก็ลงให้จบๆไปเถอะ
อ่า อ่า
แล้วก็เริ่มมีกระแสมากขึ้นแล้วพี่เอสก็เป็นคนที่แบบชอบนางงามด้วยเขาก็เลยเหมือนแบบว่าแต่ฟ้าใสจะลงได้หรออายุเกินแล้วแล้ว
อ่า อ่า
ทุกคนก็จะรู้นะคะว่าตอนนั้นพี่เอสเขาก็จะแท็กพี่ณวัฒน์ว่าเนี่ยฟ้าใสจะอายุ29
อ่า
ตุลานี้แล้วยังได้หรอแล้วพอพี่ณวัฒน์มาตอบปุ๊บก็เลยแบบโอเคแบบกระแสมาปุ๊บหนูก็รู้สึกแบบเฮ้ยแบบหนูก็นึกว่า โดยปกติอะเวลาที่เห็น นางงามเคยประกวดมาก่อนใช่ไหมคะเขาก็จะรู้สึก feel เหมือนแบบเอ๊ะหน้าช้ำนะถ้าเกิดกลับมาประกวดใหม่อะหนูก็แบบมีความกังวลตอนนั้นเหมือนกัน
อ่า
แต่พอเห็นแบบกระแสแฟนคลับก็แบบโอ้โหมาเต็มปุ๊บแล้วก็พีเอสก็จะอยู่ข้างๆแบบฟ้าใสลงไหมลงไหมอะไรแบบนี้มันก็จะมีความแบบเอ๊ะหรือว่าจะลงดีไหม
อืมจริงค่ะ
แล้วอะไรเป็นจุดที่ทำให้ฟ้าใสแบบตัดสินใจลงแกรนด์แน่นอนอะไรอย่างเงี้ย
เออ
ยังไม่ได้ตัดสินใจค่ะพี่ เพราะว่าเราก็ต้องคุยกับคนที่เราเซ็นสัญญาที่เราเป็นพรีเซนเตอร์ด้วยว่าเนี่ยที่เราเซ็นสัญญาไปก่อนหน้านี้ มันจะมีอะไรที่เหมือนไปกระทบกับแบรนด์ไหมแล้วก็อย่างเช่นแบบผลิตภัณฑ์ที่ฟ้าใสเป็นพรีเซนเตอร์หรือ brand ambassador อ่ะมันก็จะมีเหมือนแบบอย่างเช่นผลิตภัณฑ์มิโกะอะค่ะที่ เป็นอาหารเสริมอ่ะมันจะไป clash กับสปอนเซอร์ของแกรนด์ที่เป็นคอลลาเจนหรือว่าอะไรในประเภทเดียวกันหรือเปล่า แล้วก็เลยถึงต้องมีถึงแบบเราไม่สามารถตัดสินใจได้100%ใช่ไหมคะเพราะว่าเราก็ต้องไปคุย
อืม
กับคนที่เราเคยเซ็นสัญญาก่อนหน้านี้ด้วยถึงบอกว่ายังเหลืออีกประชุมสองที่ค่ะในสัปดาห์นี้
เรียกได้ว่าก็คือมีใจอ่อนเพราะว่ามีพี่เอสคอยแบบสะกิดตลอดอย่างนี้
แล้วก็พอเห็นแบบใช่พี่เอสก็เป็นส่วนใหญ่เหมือนกัน แล้วก็เสียงแบบแฟนคลับที่แบบเฮ้ยอยากเห็นฟ้าใสอีกครั้งหนึ่งบวกกับการที่เหมือนเราก็รู้สึกเหมือนภาพจำในวันสุดท้ายของการประกวด Miss Universe อะ top 5 ชุดราตรีเรารู้สึกว่ามันสุดได้มากกว่านี้ก็เลยมันก็มีความแบบเอ๊ะหรือจะลงดีอะไรแบบนี้ค่ะ
เรียกก็ได้ว่าก็คือก็ต้องรอติดตามในส่วนของการประกวดมิสแกรนด์ก็คือเดี๋ยวตอนนี้ฟ้าใสก็คือเราไปประชุมก่อน
ใช่ ใช่ค่ะ ก็ประชุมเนี่ยเบื้องต้นก็ประชุมมาแล้วแบบหลายที่มากแต่ว่ายังเหลืออีกสองที่
อ่ะจะเป็นยังไงก็ขอให้กำลังใจฟ้าใสนะคะสำหรับการเดินทางของฟ้าใสว่าฟ้าใสจะประกวดต่อหรือว่าฟ้าใสจะอยู่ในบทบาทไหนก็เป็นกำลังใจกับฟ้าใสเสมอค่ะอ่ะอย่าลืมนะคะติดตามนะคะข่าวสารต่างๆได้ที่ Facebook Fanpage มาดามเม้าท์ YouTube มาดาม Channel แล้วก็ TikTok มาดามเม้าท์นะคะและวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีค่ะ